สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาเจอกันอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทยกับครูไบร์ทคนเดิมนะครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับรสวรรณคดีไทย หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลีลาการประพันธ์ทางวรรณกรรมนะครับ เราไปเรียนกันเลย ก่อนอื่นนะครับ คุณครูก็จะให้นักเรียนมารู้จักกับคำว่าลีลาทางวรรณกรรม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารสทางวรรณคดีไทยนั่นเอง ความหมายของมันก็คือ ความงามในด้านกระบวนการพรรณนา เป็นภาวะทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจของผู้อ่านหรือผู้ฟัง เมื่อได้รับรู้อารมณ์ที่กวี หรือนักปราชญ์ประพันธ์ถ่ายทอดออกมานั่นเอง ครับสำหรับลีลาวรรณกรรมนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารสวรรณคดีนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดสี่ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือสวรจนี สอง นารีปราโมท สาม พิโรธวาทัง และสุดท้ายสี่ครับสลปังคพิสัย ทั้งสี่ประเภทนี้จะมีความแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรไปเลยครับ ครับเราก็มาดูในประเภทที่หนึ่งนะครับ ก็คือสวรจนีนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบทชมโฉมนั่นเอง เป็นการชมความงามของตัวละคร สรรพสิ่งต่างๆ หรือความงามของสถานที่ ความงามของธรรมชาตินั่นเองครับ ต่อมานะครับก็เป็นประเภทที่สองนะครับ ก็มีชื่อว่านารีปราโมทนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบทเกี้ยวนั่นเอง จะเป็นการกล่าวแสดงความรักใคร่ การเกี้ยวพาราสีกัน ก่อนที่จะถึงบทสังวาสนั่นเอง บทสังวาสในที่นี้ก็คือเป็นการเสพความรักเสพสุขกันนั่นเองครับ ครับประเภทที่สามนะครับ ก็มีชื่อว่าพิโรธวาทังนั่นเอง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบทตัดพ้อ เป็นการแสดงความโกรธแค้นผ่านคำพูดตัดพ้อ ประชดประชันเสียดสี และด่าว่าอย่างรุนแรง เป็นการแสดงอารมณ์ที่ เอ่อ เสียดสีผู้อื่น โกรธผู้อื่น เครียดแค้นต่อคนที่มากระทำต่อเรานั่นเอง โดยการแสดงผ่านออกทางคำพูดนั่นเองครับ ครับมาถึงประเภทสุดท้ายนะครับ ก็คือประเภทที่สี่นะครับ มีชื่อว่าสลปังคพิสัยนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบทโศกนั่นเอง แสดงถึงความโศกเศร้าเสียใจ อาลัยอาวรณ์ อาลัยรัก หรือพรากจากสิ่งอันที่เป็นที่รักนั่นเอง ดังนั้นบทนี้เป็นบทที่แสดงถึงความรู้สึกที่เสียใจจากนางอันเป็นที่รักนั่นเองครับ ครับ จากที่นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับลีลาวรรณกรรม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารสวรรณคดี ครบทั้งสี่ประเภทแล้ว ลำดับต่อไปคุณครูก็จะมีตัวอย่างคำประพันธ์มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของลีลาวรรณกรรม หรือรสวรรณคดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันพร้อมกันนะครับ ครับสำหรับตัวอย่างที่คุณครูได้ยกมาให้นักเรียนได้ฟังในวันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่มาจากบทชมนางเงือกนะครับซึ่งได้ติดตามพ่อแม่เพื่อพาพระอภัยมณีหนีจากนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองซึ่งบทนี้มาจากในเรื่องพระอภัยมณีมีเนื้อหาเป็นอย่างไรเดี๋ยวนักเรียนมาฟังไปพร้อมๆกันนะครับ หน่อกษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อย ดูแช่มช้อยโฉมเฉลาทั้งเผ้าผม ประไพพักลักล้ำล้วนขำคม ทั้งเนื้อนมนวลเปล่งเต่งสวง ขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาด ดังสุรางนางนาฏในวังหลวง พระเพลินพิศคิดหมายเสียดายดวง แล้วหนักหน่วงนึกที่จะหนีไป บทประพันธ์บทนี้นะครับก็มาจากเรื่องพระอภัยมณีนะครับ พระอภัยมณีก็ได้กล่าวถึงความสวยความของ นางเงือกที่มีความสวยและงดงามเป็นอย่างนักนะครับสำหรับเรื่องนี้บทนี้ที่ครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ฟังเนี่ยก็เป็นสวรจนีนั่นเองก็คือเป็นการชมโฉมชมความงามของนางเงือกนั่นเอง ครับสำหรับตัวอย่างที่สองนะครับที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับ กล่าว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 ถึงนางอันโดเมดานั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียน อันโดเมดาธิดาสวรรค์ ยิ่งกว่าชีวันเสน่หา ขอเชิญชาวสวรรค์ชั้นฟ้า เปิดวิมานมองมาให้ชื่นใจถึงกลางวันสุริยันแจ่มประจักษ์ ไม่เห็นหน้านงลักษ์ยิ่งมืดใหญ่ ถึงราตรีมีจันทร์อันอำไพ ไม่เห็นโฉมประโลมใจก็มืดมน อาดวงสุรีสีของพี่เอ่ย ขอเชิญเผยหน้าต่างนางอีกหน ขอเชิญจันทร์ส่องสว่างกลางสกล เยี่ยมมาให้พี่ยนเยือกอุรา วิวาทพระสมุทรเนี่ยครับเป็นผลงานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ บทประพันธ์ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้หนูได้ฟังเนี่ยเป็นนารีปราโมทนะครับเป็นการเกี้ยวพาราสีกันระหว่างอันเดรกับอันโดเมดานั่นเองบทนี้ที่ครูได้ยกมานะคุณครูขอเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นบทที่พูดถึงในขณะที่อันเดรเนี่ยไปยืนอยู่ใต้หน้าต่างห้องของนางอันโดเมดาแล้วได้พูดบทนี้เพื่อให้นางอันโดเมดาเปิดหน้าต่างออกมานั่นเองครับก็ในบทนี้ นั่นเองครับ ตัวอย่างต่อมานะครับก็เป็นบทพิโรธของพระพันวษาตรัสบริภาษนางวันทอง คำว่าตรัสบริภาษก็หมายถึงการดุด่าต่อว่านั่นเองที่พระพันวษาเนี่ยต่อว่านางวันทองนั่นเอง บทประพันธ์นี้มาจากในเรื่องเสภาขุนช้างขุนแผนตอนที่พระพันวษาเนี่ยโกรธนางวันทองที่ไม่สามารถเลือกคนใดคนหนึ่งได้นั่นเองเดี๋ยวนักเรียนมาฟังไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรและน้ำเสียงคุณครูมีความหนักแน่นอย่างไรบ้างมาฟังไปพร้อมๆกันครับ รูปงามนามเพราะน้อยไปหรือ ใจไม่ซื่อสมศักดิ์เท่าเส้นผม แต่ใจสัตว์มันยังมีที่นิยม สมาคมก็แต่ถึงฤดูมัน มึงนี่ถ่อยยิ่งกว่าถ่อยอีท้ายเมือง จะเอาเรื่องไม่ได้สักสิ่งสรร ละโมบมากตัณหาตาเป็นมัน สักร้อยพันให้มึงไม่ถึงใจ ว่าหญิงชั่วผัวยังคราวละคนเดียว หาตอมกันเกลียวเหมือนมึงไม่ หนักแผ่นดินกูจะอยู่ใหญ่ ไอ้วัยมึงอย่านับว่ามารดา บทประพันธ์บทนี้นะครับอย่างเช่นที่คุณครูได้บอกไปแล้วว่าชัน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 ช้างขุนแผนนั่นเองตอนที่พระพันวษาโกรธนางวันทองก็เลยด่านางวันทองไปนั่นเองนักเรียนสังเกตดูนะครับว่าน้ำเสียงคุณครูเป็นไงลูกหนักแน่นน้ำเสียงดุเดือดเพราะต้องสื่ออารมณ์ถึงความโกรธนั่นเองตัดพ้อ ดังนั้นบทนี้บทประพันธ์ที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังเนี่ยมันก็จึงเป็นพิโรธวาทะก็คือพูดถึงความโกรธพูดถึงการตัดพ้อนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับนักเรียนก็เป็นตัวอย่างลีลาวรรณกรรมประเภทที่สี่นะครับก็คือสัลปังคพิสัยหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบทสดนั่นเองบทนี้เป็นบทประพันธ์ของท่านอังคารกัลยาณพงศ์จากเรื่องเสียเจ้านั่นเองเดี๋ยวนักเรียนมาฟังไปพร้อมๆกันนะครับว่าบทประพันธ์บทนี้จะมีแค่สัลปังคพิสัยอยู่อย่างเดียวหรือจะมี ลีลาวรรณกรรมรูปแบบอื่นแฝงอยู่ด้วยมาฟังไปพร้อมๆกันครับ เสียเจ้าราวร้าวมณีรุ้ง มุ่งปรารถนา อะไรในล่า มิหวังกระทั่งฟากฟ้า ซบหน้าติดดินกินทราย จะเจ็บจำไปถึงปรโลก หรือรอยโศกรู้ร้างจางหาย จะเกิดผีฟ้ามาตรมใจอย่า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 หมายว่าจะให้หัวใจ ถ้าเจ้าอุบัติบนสวรรค์ ข้าขอลงโลกันหม่นไหม สูเป็นไฟเราเป็นไม้ ให้ทำลายสิ้นถึงวิญญาณ แม้แต่กลิ่นมิมิอาลัย ลืมเจ้าไสชั่วกัลปวสาน ถ้าชาติไหนเกิดไปพบผ่าน จะทรมานควักทิ้งทั้งแก้วตา ตายไปอยู่ใต้รอยเท้า ให้เจ้าเหยียบเล่นเหมือนเส้นหญ้า เพื่อจดจำพิษช้ำนานา ไปชั่วฟ้าชั่วดินสิ้นเอ่ย บทประพันธ์บทนี้นะครับก็มาจากเรื่องเสียเจ้านั่นเอง พูดถึงการเสียคนรักไปนั่นเอง ดังนั้นบทนี้จึงเป็นศิลปังคพิสัย ก็กล่าวถึงในเรื่องของความโศกเศร้าเสียใจอาลัยอาวรณ์ แต่บทประพันธ์บทนี้นะครับ นักเรียนไม่ได้พูดถึงลีลาวรรณกรรมประเภทศิลปังคพิสัยอย่างเดียว แต่มีกล่าวถึงประเภทวรรณกรรม ประเภทลีลาวรรณกรรม ที่กล่าวถึงพิโรธวาทังด้วย ดังเช่นบทนี้ ถ้าเจ้าอุบัติบนสวรรค์ ข้าขอลงโลกันหม่นไหม้ สูเป็นไฟเราเป็นไม้ ให้ทำลายสิ้นถึงวิญญาณ บทนี้เป็นพิโรธวาทังนะครับ เป็นน้ำเสียงหรือเป็นอารมณ์ที่แสดงถึงความโกรธนั่นเองนะครับนักเรียน ครับสำหรับตัวอย่างที่คุณครูได้ยกมาให้นักเรียนได้ฟังทั้งสี่ประเภทนะครับ ก็เป็นประเภทของลีลาวรรณกรรมหรือรสวรรณคดีไทยนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งสี่ประเภทประเภทนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปคุณครูจะทวนให้นักเรียนได้ทราบกันอีกครั้งนะครับ ว่าลีลาวรรณกรรมมีประเภทอะไรบ้าง ประเภทที่หนึ่งเลยนะครับ ก็เสาวรจนีนะครับ เสาวรจนีเป็นประเภทที่เกี่ยวข้องกับ บทชมโฉมนั่นเอง หรือว่าชมความงาม ความงามของธรรมชาติ ความงามของสถานที่ หรือความงามของหญิงสาวนะครับ ต่อมาประเภทที่สองนะครับ นารีปราโมท นารีปราโมทหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นบทเกี้ยวนั่นเอง เป็นการเกี้ยว เป็นการจีบสาวประมาณนี้นะครับ ต่อมาประเภทที่สามครับ พิโรธวาทัง ก็คือเป็นบทที่พูดถึงในเรื่องของการตัดพ้อ โกรธโมโหเอง ประเภทสุดท้ายครับ ศิลปังคพิสัยครับ ก็คือ เป็นบทที่พูดถึงในเรื่องของความโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์จากคนอันเป็นที่รักนั่นเอง เป็นไงบ้างครับนักเรียนลีลาวรรณกรรม และหรือรสวรรณคดีทั้งสี่ประเภท นักเรียนพอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนพอจะเข้าใจและทำความเข้าใจกับมัน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับวิชาภาษาไทยเกี่ยวข้องกับเรื่องลีลาวรรณกรรมหรือรสวรรณคดี ในวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย